ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีกันนะครับลัคนาราศีกันนะอ้าวลัคนาราศีกันมาแล้วดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน นะ มาแล้วจ้า อ้าวนะครับใครวะเนี่ย คุณพิมพ์สารการปวดกรามฟันคุดค่ะ ต้องไปหาทันตแพทย์ดิ เว้ยเฮ้ย ปวดกรามปวดฟันคุดต้องไปหาทันตแพทย์สิ นะฮะ นะ อ้าวนะฮะ ลัคนาราศีกัน ดวงชะตาของคุณในเดือน อะไร เดือน มิถุนายน นะครับเป็นเดือนที่โอ้ยดาวเดินดีดี นะมิถุนายนเนี่ยพฤหัสเล็งลักษณ์เป็นเกษตราธิบดี อังคารถึงแม้จะเป็นมรณะแต่ก็เป็นเกษตราธิบดี ดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะก็เป็นเกษตราธิบดี ดาวเจ้าตัวดาวพุธก็เดินเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวอาทิตย์ราชาโชคในเรือนกัมมะ โอ้ยชาวลัคนาราศีกันนะในเดือนกันยายนไม่ใช่เดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ดีมาก มีความสำเร็จมากนะครับนะมีความสำเร็จอย่างมากเลยฉะนั้น บอกเลยว่าช่วงเดือนมิถุนายนเป็นโอกาสดีโอกาสทองของชาวลัคนาราศีกัน นะครับจะทำอะไรก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จมีโอกาสจะได้อย่างหวัง นะครับชาวลัคนาราศีกันนะเพราะว่า ดาวเนี่ยเดินดีมาก นะ ดาวเดินดีมากขอให้สำเร็จขอให้เฮงเลยเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่จะมีความสำเร็จ นะทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความรักนะครับ ชาวลัคนาราศีกัน นะมีความสำเร็จทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความรักใครที่รอความรักอยู่ก็มีโอกาสจะได้สิ่งที่ดีในเรื่องความรัก แล้วก็เรื่องเงินน่ะดาวเจ้าเรือนการเงินก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนสุภะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองมีโชคดีนะมีรายรับเข้ามาตลอดฉะนั้นชาวกันเนี่ยถือว่า มิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีมากเลยจะริเริ่มทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จ เพราะดาวเจ้าตัวของคุณเองก็คือดาวพุธก็ได้โคจรไปอยู่ในเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดี ก็จะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างดีนะครับ ชาวกันที่ยังโสดน่าจะมีคนมารักมาชอบมาถูกใจกันนะในช่วงเดือนมิถุนายน คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับแล้วห่างหายกันไป นะถ้ายังไม่ขาดสักทีเดียวก็มีโอกาสจะกลับมาเจอกันได้นะครับขอให้มีความโชคดีล่ะชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน นะดาวตีโกณถึงลัคนาไม่ว่าจะเป็นเสาร์หรือเป็นศุกร์ก็เป็นดาวที่ได้เกษตราธิบดีทั้งคู่แล้วคุณฟังผมพูดบ่อยๆว่าเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีอย่างเงี้ยคืออะไรคือเกษตราธิบดีเป็นตำแหน่งหนึ่งทางโหราศาสตร์ไทย หรือ astrology ที่หมายถึงความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นในเรื่องฐานะความสำเร็จความยั่งยืน ฉะนั้นในดวงกำเนิดใครถ้าดาวที่ได้เป็นเกษตราธิบดีและไปสัมพันธ์กับลัคนาก็ถือว่าดีมากหรือกลุ่มลัคนาก็ถือว่าดีมากส่วนถ้าเกิดเป็นดาวจรแล้วมีการสัมพันธ์กันที่ทางที่ดีก็ยิ่งจะนำความสำเร็จมาให้อย่างเพิ่มพูน นะครับฉะนั้นเดือน มิถุนายนซินแสดูแล้วแทบจะไม่เห็นข้อติเลยหรือมีข้อติน้อยมากสำหรับชาวลัคนาราศีกัน ขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีกันทุกท่านอ้าวใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดแบ่งปันกด Subscribe นะครับใครกดกระดิ่งกดแบ่งปันกด Subscribe ไปแล้วขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีแต่โชคดีมีแต่ความสำเร็จ นะครับวันนี้เราพบกัน นะครับนะในช่วงจังหวะที่ ตรงกับวันเลือกตั้งพอดี นะมาไลฟ์สดของช่วงเดือน มิถุนายน 2565 และลัคนาราศี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล